สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทความพิเศษซึ่งน่าสนใจนะครับบทความนี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับ วันเสาร์ที่ 7 เดือน ตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อบทความว่าบนเส้นทางสองแพร่ง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เพียงระยะเวลาไม่ถึงเดือนเท่านั้นแหละครับท่านผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 ของประเทศไทยคือนายเศรษฐาทวีสินเนี่ย ไม่ถึงเดือน นำพาประชาชนและประเทศชาติมาอยู่บนทางสองแพร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แพร่งหนึ่งหรือว่าทางหนึ่ง คือไปสู่สวรรค์ชั่ววูบแต่ตกเหวนรกยาวนานด้วยการดำเนินนโยบายประชานิยมจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชน ทั่วทั้งแผ่นดิน ขอให้มีอายุ 16 ปีขึ้นไปเท่านั้นแหละครับ ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทย นี่เป็นเส้นทางหนึ่ง ส่วนอีกแพร่งหนึ่งหรือว่าอีกเส้นทางหนึ่งเป็นวิถีทางที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งก็ดูเหมือนว่านายกเนี่ยจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับที่จะนำพาประชาชนเนี่ยเดินไปตามเส้นทางนี้ เพราะอะไรครับ เพราะมันต้องใช้เวลายังไงล่ะครับใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ปัญญาของผู้บริหารในคณะรัฐบาลของนายกเนี่ยเป็นอย่างมาก และก็ยากยิ่งกว่าการวิ่งขอกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆเอามาแจกจ่ายกันเยอะเลย เศรษฐาทวีสินเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แต่เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อได้เป็นผู้นำประเทศ ประชาชนคนไทยไม่ต่ำกว่า70%ของประชากรทั้งประเทศซึ่งมีอยู่70ล้านคน ประชากรกลุ่มนี้เนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัว เขาก็มีความหวังกัน ว่าเศรษฐาและรัฐบาลของเศรษฐาเนี่ยจะช่วยให้พวกเขามีกำลังมีความสามารถที่จะลดหนี้ลดสินลงไปได้บ้าง หรือว่าสามารถที่จะปลดหนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับมีสุขอนามัยขั้นพื้นฐานที่ดีปราศจากการเบียดเบียนจาก โรคภัยไข้เจ็บมีความรู้มีความคิดมีความสามารถที่จะอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุขมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีตามสมควรแก่อัตภาพ ของแต่ละคน แต่เพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึงเดือนเท่านั้นแหละครับ ในฐานะการเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยเศรษฐาก็ได้พิสูจน์ตัวตนแล้วนะครับว่าหมกมุ่นย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินนโยบายแจกเงิน 10,000 บาท โดยที่ไม่ได้สนใจหรือไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคือการนำประชาชนและประเทศชาติไปสู่ฐานะการล้มละลายเลยนะครับ การแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ย แจกทุกคน ขอให้มีอายุ 16 ปีขึ้นไป จะยากจะดีจะมีจะจนยังไงจะเป็นยาจกหรือเป็นเศรษฐีจะเป็นสสผู้ทรงเกียรติเป็นข้าราชการหรือว่ากรรมกรที่ หาเช้ากินค่ำอาบเหงื่อต่างน้ำทุกคนมีสิทธินั้นทันที ซึ่งการดำเนินงานตามนโยบายนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านบาทนะครับในขณะที่ประเทศมีหนี้สินอยู่ในเกณฑ์หรือในระดับที่ไม่สามารถจะก่อหนี้เพิ่มได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการล้มละลายนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเศรษฐาค่อนข้างจะมั่นใจว่าสามารถหาเงินกว่า 500,000 ล้านบาทเนี่ยเอามาแจกจ่ายได้ ในขณะที่ประชาชนอย่างเราๆท่านๆเนี่ยก็เห็นว่าท่านจะหาเงินมาจากไหนล่ะครับนี่เป็นคำถามเลยนะครับ ถ้าไม่กู้เพิ่มและสถาบันการเงินที่ไหนจะยินยอมให้กู้หากแม้ว่าเศรษฐาและรัฐบาลของเศรษฐาสามารถหาเงินกู้ 500,000 กว่าล้านมาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ก็เท่ากับว่าท่านเนี่ย หรือว่าเศรษฐาเนี่ย หรือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย กำลังจะโยนยาพิษให้กับประชาชน และกำลังจะบ่อนทำลายความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศชาติซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนและประเทศชาติก็จะต้องเดินทางไปสู่เหวนรกและกำลังจะตายอย่างผ่อนส่งทีละน้อยทีละน้อย เพราะว่าทั้งประชาชนและรัฐ ต้องมีหนี้สินล้นพ้นตัวเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันเสี่ยงต่อการล้มละลายเหมือนกับที่ประเทศอื่นๆที่นำเอานโยบายประชานิยมมาใช้แบบไม่ยั้งคิดเนี่ยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยประเทศเหล่านั้นต้องล้มละลายในที่สุด เราก็ได้รู้เราก็ได้เห็นกันมาแล้วไม่ใช่หรอครับ บุคคลในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติทั้งนั้นเลย มีการท้วงติงแล้วก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาทบทวนนโยบายนี้คิดให้ละเอียดรอบคอบถึงความเหมาะสมคิดให้ละเอียดรอบคอบถึงความเป็นไปได้สมัย ด้วยความไม่ประมาท แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรี ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ตระหนักถึงข้อท้วงติงต่างๆเหล่านี้เลย ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีสามัญชนคนไทยจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะมีรายได้ไม่มากก็จริงแต่ เขามีวุฒิภาวะครับ มีความรับผิดชอบเห็นถึงภยันอันตรายต่อการดำเนินนโยบายนี้และก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะหว่านแหให้พวกเขาต้องรับเงินตามสิทธินั้นด้วยทั้งที่พวกเขาไม่มีความปรารถนาที่จะได้รับสิทธิ์เหล่านี้เลยเพราะไม่ต้องการที่จะเห็นประเทศชาติเนี่ยต้องล้มละลายลงไป กล่าวโดยสรุปเนี่ยนะครับ การที่เศรษฐาซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาล จะหาเงิน 500,000 กว่าล้านบาทเอามาแจกประชาชนเพื่อสนองนโยบายประชานิยม ตามที่พรรคเพื่อไทยได้เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ยสุดท้ายก็คงจะหนีไม่พ้นวิธีการกู้เงินโดยไม่คำนึงถึงวินัยในการบริหารการเงินของประเทศ และผลที่จะตามมาก็คือการพอกหนี้ให้กับประเทศชาติและประชาชนจนถึงขั้นล้มละลายได้ในที่สุดนะครับ เมื่อนายกรัฐมนตรียังคงมีทิฏฐิมานะที่จะนำประชาชนไปสู่เหวนรกข้างหน้าแล้วไซเนี่ยนะครับ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็เห็นมีอยู่หนทางเดียวที่นายกรัฐมนตรี จะช่วยชาติประชาชนและก็รักษาคำมั่นสัญญาที่จะดำเนินตามนโยบายประชานิยมที่ให้เอาไว้ก่อนการเลือกตั้งได้โดยไม่ต้องกู้เงินใครคืออะไรรู้ไหมครับ ไปขอเงิน 500,000 กว่าล้านมาจากเจ้าของพรรคสิครับ ซึ่งร่ำรวยมากๆเนี่ยขอมาเลยครับเอามาแจกจ่ายให้ประชาชนตามคำมั่นสัญญาซะเถอะครับเพื่อเจ้าของพรรคเนี่ยได้มีโอกาสไถ่โทษ ที่เคยเสนอนโยบายจำนำข้าวเอาไว้ จำได้ใช่ไหมครับต้นตำรับทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำจนบ้านเมืองชิบหายไปหลายแสนล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับ ไปขอเงินเขาเถอะครับ นานิดนะ ไหนๆก็เป็นผู้นำประเทศที่บริหารงานตามใบสั่งนักโทษเด็ดขาดชายเทวดาอยู่แล้วนี่ครับ